ตามกฎหมาย หากว่า เราทำพรบเอาไว้นะคะ ซึ่งพรบเนี่ยเป็นประกันภาคบังคับที่เราจะต้องทำทุกคันรถทุกคันเนาะที่เอามาใช้บนท้องถนนเนี่ยจะต้องทำพรบตามกฎหมายนะคะ ซึ่งตามกฎหมายแล้วรถเรามีพรบ หากว่าคู่กรณีเขาเสียชีวิต พรบของรถเราเนี่ยจะจ่ายแทนคู่กรณี 500,000 บาท ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2563 เป็นต้นมานะคะ คู่มือตีความฉบับที่ 66/2563 กำหนด ค่าสินไหมทดแทนในกรณีเสียชีวิตของฝ่ายถูกที่มีสิทธิ์เบิกได้จากพรบของคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิดเนี่ย ได้ 500,000 บาทต่อคน หากว่าเราเป็นฝ่ายผิดรถเรามีพรบจ่ายแทนให้ 500,000 บาทตามกฎหมาย แต่ถ้าเราไม่มีพรบ 500,000 บาทนี้เราต้องจ่ายเอง